เทศบาลเมืองมหาสารคามศึกษาดูงานและแลกเปลี่ยนเรียนรู้สู่สังคม ณ ศูนย์บริการวิชาการที่ สาม กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน เมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคมเวลา สิบนาฬิกาที่ศูนย์บริการวิชาการที่ สาม กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน นายสายัน ภิรมย์กิจ ปลัดเทศบาลปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีเมืองมหาสารคาม มอบหมายให้นายโกพัฒน์ สมสารองปลัดเทศบาลเมืองมหาสารคาม พร้อมด้วยพนักงานเทศบาล ศึกษาดูงานและแลกเปลี่ยนเรียนรู้สู่ชุมชน ด้วยเทศบาลเมืองมหาสารคามได้จัดโครงการศึกษาดูงานและแลกเปลี่ยนเรียนรู้สู่ชุมชน ศูนย์บริการวิชาการที่ สาม กรมพัฒนาพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน เพื่อให้พนักงานเทศบาลเมืองมหาสารคามได้รับประสบการณ์ตรง ในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับกระบวนการเตาเผาขยะ และการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อให้มีความรู้ความสามารถและเข้าใจหลักการพลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงาน การประเมินสภาพปัญหาที่เกิดจากพลังงาน มีความรู้ความเข้าใจรายละเอียด และองค์ประกอบของพลังงานแหล่งต่างๆได้อย่างชัดเจน รับทราบกระบวนการพลังงานทดแทน และอนุรักษ์พลังงานที่มีประสิทธิภาพได้อย่างถูกต้อง สามารถนำเทคโนโลยีที่ใช้พลังงานทดแทนและอนุรักษ์พลังงานได้อย่างถูกต้อง
กระทรวงพลังงาน ซึ่งจากฟังในห้องบรรยายเนี่ยขนาดยังไม่ได้ดูของจริงก็ เจ้าหน้าที่ผมให้ความสนใจอย่างมากเลย แล้วมันเกี่ยวข้องกับงานประจำที่ทำเกือบจะเกือบจะทุกอย่างเลยที่ที่ว่ามานะครับ แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็คือเราเป็นเทศบาลซึ่ง ส่งประกวดเทศบาลไทยใส่ใจลดโลกร้อนนะครับ ซึ่งเราได้รับรางวัลชนะเลิศลำดับที่สองแล้วเราขายคาร์บอนเครดิตนะครับ เป็นเทศบาลแรก ซึ่งปีนี้ได้รับเงินจากของ องค์กรเอกชนของเยอรมันจะส่งเงินให้ประมาณเดือนภายในเดือนหน้านี้นะครับ เราได้ประมาณ ก็ถือว่าเรากับพลังงานเนี่ยใกล้ชิดกันมานาน แล้วก็งบที่ได้รับการสนับสนุนจากกระทรวงพลังงานเทศบาลได้สองปีซ้อนแล้วนะฮะ ปีแรกก็ได้มาห้าสิบล้าน เพราะฉะนั้นวันนี้ถือว่า เราเข้ามารับความรู้จากเจ้าของเงินอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณท่าน วันนี้มีของที่เล็กๆน้อยๆนะครับ แต่ว่ายิ่งใหญ่ในความรู้สึกในจิตใจของชาวมหาสารคาม ก็ขอมอบมอบ ภาพของพระธาตุนาดูนนะครับ เป็นที่ระลึกให้กับท่านครับ
ส่วนมากกับตัวนี้ คนที่เขา ได้ได้
ไอ้กลัว
อันนี้ชุมชน ครัวเรือน ตัวตัวนี้มันก็ต้องต้องต้อง
ค่าใช้จ่ายประมาณเท่าไหร่ฮะกับระดับโรงเรียน
ตัวนี้ของผมอ่า นี่ก็คือตัวนี้เป็นแบบง่ายเขาเฮ็ดใช่
โอ้ยอันนี้ไม่ต้องมีแบบก็ได้ค่ะท่านรอง
ใช่บ่นี่ธรรมดา
ทำเอาเลย
แล้วตัวนี้ ราคาจะสูง จะเป็นแบบนี้ อันนี้แบบเรื่องเรื่องกระจกไอ้เป็น อุโมงค์
ถนอมหญ้าหวานพวกเบาหวานกินกาแฟ
นี่เป็นแบบอุโมงค์
เยี่ยเกี่ยววะของนี่ โฟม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 วะ เยี่ยเกี่ยวเยี่ยเกี่ยว
เอาดินก้อนเชื่อเห็ดเห็ดก้อน